บทเพลงเปรียบเสมือนสายน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงจิตใจเรา ดังเช่นลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน สวัสดีค่ะ บริษัทสินชัยการกรุ๊ปขอเสนอผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เคยมีขึ้นในประเทศไทยมาก่อน กับโครงการเจ้าพระยาคอนเสิร์ตฮอลล์ค่ะ ตัวอาคารได้รับการออกแบบอย่างทันสมัย ตั้งอยู่บนสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ต หรือการประชุมระดับสากล สามารถรองรับผู้ชมได้มากถึง สี่หมื่น คน และนอกจากนี้นะคะเรายังมี Outdoor Stage อีก ห้า เวทีด้วยกันค่ะ โครงการเจ้าพระยาคอนเสิร์ตฮอลล์ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ทำเลที่สะดวกสบายค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะทำให้ผู้ชมที่มาชมนะคะ สามารถเลือกเดินทางได้หลากหลายวิธีด้วยกัน และสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะเรายังออกแบบระบบไฟส่องสว่างค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวอาคารภายในยามค่ำคืนอีกด้วยค่ะ ทางเราบริษัทสินชัยการกรุ๊ปมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง และหวังว่าทุกท่านคงจะพึงพอใจกับรูปแบบที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Very nice ผมหาสถาปนิกมาตั้งหลายคน ผมยินดีร่วมโครงการนี้ คุณต้องเป็นสถาปนิกที่มีอนาคตไกลแน่ๆ ผมยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณ คุณ
แพรวาค่ะ แพรวาสินชัยการ